เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันใน Computer Repair Shop part ที่ เท่าไหร่วะ5แหละครั้งที่แล้ว part ที่4ยังไม่บอกครับ part ที่3เลย ไปพอดีผมก่อนหน้านี้ผมไม่ได้กดอัดคลิปไง ลืมอ่ะ ไม่รู้มันเป็นที่โปรแกรมหรืออะไรหรือเปล่าอ่ะ อัดไปแล้วแต่แม่งไม่อัดให้ชิบหายเอ้ยได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะไปหมด ผมซื้อธุรกิจนี้มาแล้วอ่ะ ซื้อมาจากคอมพิวเตอร์อ่ะ มันต้องซื้อจากคอมไม่ซื้อจากในเว็บแม่งเอ้ยแล้วกูไม่ได้อัดอ่ะคุณผู้ชม บัดซบจริงมันเป็นแบบว่า มา hang out กับ หุ่นของเราเนี่ย เอาหุ่นมานี่ดิ ตัวหนึ่งไอ้สองตัวนี้มันอัปเกรดไปแล้วเอาตัวที่สามมา ผมต้องมาคอย อัปเกรดให้มันเป็นผู้เป็นคนหน่อยแน่ เฮ้ยโอ้ได้เงินละเก็บเงินนี่เป็นไงโค ร่ำรวยเงินทองบอกเลยตอนเนี้ย ไปดีกว่าไปซ่อมคอมต่อมันเป็นที่อะไรวะ เอาจริงๆแล้ว part ที่แล้วแบบว่าได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยอะ ทั้ง BIOS คอมพิวเตอร์ให้ลูกค้า ทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนั่นโอ้โหแม่งโคตรเสียลมเลยว่ะ แล้วของก็ขายไม่ได้นี่เว้ยคุณผู้ชม ผมไปสั่งของมาจากออนไลน์ใช่ไหมแล้วก็มาตั้งราคาแพงๆอ่ะเนี่ย <laughs> อันนี้มันซื้อมา999มาขาย 1,950 อ่ะกำไรเท่าตัวกูบอกเลย อันนี้ซ่อม power supply โอ้โหเซ็งว่ะ เล่นพนันมาได้เงินตั้งเยอะด้วย ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก แบบว่ามันเป็นเทรดตอนนี้เรามีเงินอยู่ 19,000 ใช่ไหมไปนั่งเทรดใหม่ดีกว่ามั้ง แล้วก็พยายามจะ ไลฟ์เกมขายมันไม่มีเกมให้ขายเลย รหัสอะไรเนี่ย ของไอ้คนเนี่ย Kiss My Ex Kiss My Ex อ๋อ ภาษาเหรอ Kiss My Ex โอ้ยน่าจะเป็นพิมพ์เล็กอะ โอ้โหพิมพ์อะไรก็ไม่แม่งจะต้องพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่หาลาด ไม่มีเกมเลยเหรอน้องไม่มีเกมนี่ยังไงธุรกิจมันไปซื้อในเนี้ย เนี่ย business เนี่ยผมก็ไม่ดูตั้งแต่แรกโอ้ไม่งั้นร่ำรวยไปนานแล้ว เอ้า คอมมีไวรัสอะเพื่อน ใช่ไหมมันเกิดจากอะไรวะนั้นอะที่เด้งๆขึ้นมาแบบนั้นอะ มันชอบเข้าเว็บแบบ เป็นนัดเย่สาวๆไอ้พวกห่าเนี่ยแม่ง มันก็เลยขึ้นมาอย่างนั้นอะไวรัสแดกไงติดหื่นกามไง <laughs> นี่ไวรัสแอดเนี่ยใช่เลยใช่ไหม ให้กด B แล้วเราก็บูตเครื่องใหม่เหรอ First boot computer BIOS เพราะกูเคยแก้แล้วแบบนี้มันไม่หายนะเว้ย หรือว่า format คุณสามารถอ๋อน้อง format คอมพิวเตอร์เลยเหรอ โชคดีเลยน้องกูจะทำให้ Format ให้แม่งก่อน ดู โหได้ achievement มาโคตรเยอะรอบที่แล้วเนี่ย BIOS เนี่ย ในแต่นี้ format นะไม่เคย format เลยบอกจริงๆนี่ไงได้ achievement format มาแล้ว โหรอบที่แล้วได้ achievement มาโคตรเยอะทั้ง Business ทั้ง Robot Girl ทั้ง พืชภาพ อ่ะ มีคอม ตกค้างอยู่เพียบเลยว่ะ เอามา ยกมาให้หมด มันไม่มีคนมาซื้อของที่วะกูแบบไม่น่าจ้างอีเปรตนี่มาเลยมันไม่ทำหน้าที่เลยว่ะ ฮะ ของไม่ค่อยจะขายด้วย อ่ะคอมเคยเป็นอะไรมั่งไม่ตามคิวเลยนะเว้ย คอมไอ้นี่พังอยู่แล้ว คอมฉันพังบอกแค่นั้นนะว่าคอมฉันพังไม่บอกอาการอะไรหรอก โอ้ยนานว่ะ ให้ไวเลย เปลือง เฮ้ย ฉันละเซ็งจริงๆ iPad มีอะไรให้เราเล่นบ้างวะในเนี้ย มีแบบว่า skill เราก็อัพหมดแล้วมัน ไม่มีจริงๆวะนี่วะ มีอะไรอีกวะ อันนี้มีอะไรให้เราเล่นบ้าง สั่งของสั่งคอมพิวเตอร์มาแม่งเลยปะล่ะ สั่งของมาประกอบคอม เอาไหม เราไปขายต่อ แต่จริงๆเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นแล้วนะเว้ยเพราะว่าเรามีธุรกิจไง ธุรกิจแบบว่าไอ้ robot นั่นน่ะ ไอ้คอมแม่งช้ามากเลยงุนงิด เฮ้ยหงายเลยเหรอ มาดูธุรกิจของเราดีฟ่า มีคนเข้าอยู่เนี่ยแม่งมานั่งจ่องกันอย่างเงี้ย ทำอะไรวะ มีจอคอมเครื่องหนึ่ง แล้วก็มีสาวๆนั่งอยู่ข้างๆที่เป็นหุ่นยนต์ โอ้ โอ้เป็นไงเล่า เฮ้ยเมื่อกี้เราเอา หุ่นนี้ไปไว้ห้องนี้ เสร็จยัง เอาไว้ห้องนี้ดิมันจะได้เรียงกัน เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอามาแต่งตัวหน่อยดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บหมดเงินไปกับการแต่งร้านด้วยเนี่ยโอ้โหบอกเลย อันนี้ซื้อห้องครบหมดแล้วนะ เสียดายว่ะแม่งไม่ได้อัดที่คุณผู้ชมดูแม่ง ฮามากอะจริงๆเว้ยผมแม่งตลกมากเลยตอนนั้นอะ cover wall เฮ้ยอ๋อแดงได้หมดเลยเหรอเอางี้แหละ ไฟมันต้องเปลี่ยนสีว่ามันจะเป็น สีเขียวโอ้โหแล้วผนังมันก็เขียวที่ไอ้หนุ่มเอานี้แล้วกัน <laughs> แม่งเปลี่ยนไฟเหมือนเปลี่ยนสีผนังเลยเวนเลย เอาขั้นสุดไปเลยมันจะได้แบบเรียกเงินได้แพงเอานี่เก็บเงินด้วย ร่ำรวยอ่ะบอกเลยหัวเข่าดำมากเลยน้อง <laughs> กูก็นั่งเนี่ย นั่งอย่างนี้น่าเกลียดมากเลยหัวเข่าดำมากเลย เหมียว เอามาเล่นในร้านดีกว่าเอาเหมียวมาเล่นในร้านดีกว่า เอาทำของกูหล่นเอาโหทำคอมกูพังด้วยไปมึงไปไหนมึงก็ไป Kiss my ass ได้แล้วได้แล้วน่าจะได้แล้ว กู format คอมให้มึงอะไวรัสมันหายไปแล้วไอ้หนุ่มไปเนี่ย ปิดคอมให้แม่งก่อน เอาไปส่งเสียเวลามันไม่มีอะไรให้เราเสือกหรอกคอมมันอะดูจากหน้าจอแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ แล้วจะมีลูกค้าเข้าร้านมาอยู่เลย กูว่าคอมแม่งตกค้างเพียบเลยเนี่ยอุ้ยกล่องกูกระเด้งเลยเพราะไอ้แมวเปรตเนี่ยมีคอมมาอีกแกกูซ่อมไม่ทันแล้วว่ะมันไม่มีแบบ ตัวช่วยอย่างอื่นแล้ววะเหมือนกับว่าเราซื้อทุกอย่างมาครบหมดแล้วนะเว้ยในเกมเนี้ยมันไม่มีอะไรให้เราต้องซื้อแล้วอ่ะ กูบอกได้คำเดียวเลยว่า กูต้องทำอันนี้เองตลอดชีวิตเลยเหรอ แกะเองประกอบเองอ่ะ จริงๆมีไอ้นี่มาไอ้นี่มันก็ซ่อมเร็วมากๆแล้วนะเว้ยแต่มันควรจะแกะคอมให้เราได้ปะวะ เนี่ย เอาดิ <laughs> ซ่อมเลย แบบว่าเนี่ยไอ้น้อง มันคุยไม่ได้หรอมันจะทำอะไรได้บ้างวะ โอ้โห โอ้ย เหนื่อยแท้ เฮ้ย อ่ะ ไป เปิดคอมเปิด คอมเองเป็นอะไรอ่ะ ต้องการ display card แล้วก็ทำความสะอาดคอมเพื่อเล่นเกม สั่งให้ display card เอาแบบว่า ตัวแรงๆเลยเพราะเองต้องเล่นเกมใช่ไหม ข้าก็จะจัดตัวท็อปให้เอง จัดไป และอันนี้คอมมันไม่ได้พังไง อันนี้ล่ะ คอมฉันเปิดไม่ติด ซ่อมไป XXX 4A XXX 4A นี่มันมีอันนี้ล็อกอยู่อ่ะมันจะทำอะไรได้บ้างวะ Pass error แล้วจะเข้ายังไงอ่ะอย่าแบบคนมันอยากจะรู้อ่ะ เป็นสีขาวด้วยคืออะไรวะ E E E นี่นะ สูตรอาหาร เฮ้ยกูอยากจะเข้าคอมเขา นี่มาเลย จัดไป อ้าวอันนี้ต้องมาตั้งนี้ว่ะเพื่อที่จะแบบไม่ได้หลงว่าเครื่องไหนเป็นเครื่องไหนว่าคอมแม่งตั้งไม่เรียงกันด้วย ปึ๊บปึ๊บ นี่อยากเข้ารหัสนี่มันต้องเข้ายังไงวะแบบว่าพวกรหัสที่มันล็อกอยู่อะเดี๋ยว มันต้องมีวิธีดิวะ เอา คอมพิวนี่เขาก็มีไวรัสเหรอ ไม่มีโปรแกรมสแกนด้วยกูสแกนให้กูลงให้ คอมน่าเบื่อมากเลยถ้าเจออะไรแบบเนี้ย แม่งแบบ โอ้ยเกะกะ กูจะเข้าได้ยังไงวะคอม hack เนี่ยมันต้องอยู่ใน hack ดิ hack อันนี้ crack wiki มันก็เป็นการ crack เกม ถูกปะ crack มา ปุ๊บอ๋อ เข้าไปใน deep เพื่อที่จะ คุณต้องการ คุณจำเป็นต้องมี5 locker key start the cracking อ๋อต้องซื้อกุญแจ5อันน่ะเหรอ อ๋อมันจะมี5ช่องนี้ใช่ไหม เพื่อ crack คุณก็จะ crack ได้ โอเค แล้ว unlock อ่ะ unlock อันนี้ก็คือคุณสามารถ ล็อกพวก ไฟล์ต่างๆได้เนี่ยคืออะไรอ๋อมันต้องใส่ file name เข้าไปเหรอซื้อกุญแจแล้วก็ใส่ file name เข้าไปอุ้ยใช่แน่ๆเลย ผมคิดว่านะ เฮ้ยรำคาญว่ะปิดไปก่อนดิ อุ้ยมันมีอะไรให้กูเสือกแล้วสแกนไวรัสให้มันก่อน <laughs> กูนี่เป็นร้ายกาจมากอะ
อุบ้า
A C A C C O U N T S นี่หรอ อะไรวะ account dot ต้องมี dot ด้วยปะ A C C O U N T S dot T X T เงี้ยหรอ อ้าวได้เฉยเลย <laughs> เราไม่ใช่นักซ่อมคอมธรรมดานะเราเป็นแฮกด้วยแฮกเกอร์ด้วยนะ X Y U 5 4 เดี๋ยวแป๊บนึง X Y U 5 4 กูถึงก็ต้องจดอ่ะคุณผู้ชม <laughs> X Y U 5 4 จำไม่ได้ไง unlock แล้วสำเร็จแล้ว เข้าได้ โห กูอยากจะต่อยจอคอมตัวเอง กูจะแฮกเพื่ออะไรเนี่ยมันเป็นแบบว่าจดชีวิตประจำวันมันเหรอแบบทุกวันนั้นฉันต้อง ออกไปทำงาน วันเสาร์คือ เหมือนขับรถไปเหรอพุช วันเสาร์ก็คือออกไปทำงานวันอาทิตย์ก็คือวันหยุด วันจันทร์ก็คือเดินไปทำงานวันอังคารโอ้โห มึงจะโจทย์เพื่ออะไรกูจะแฮกไปทำไมวะอันเนี้ย แม่งเอ้ยตังก็เสียชิบหาย <laughs> มึงก็ล็อกให้กูเสือกไง ถ้ามึงวันหลังมึงอย่าล็อกนะเว้ยวันล็อกแล้วกูก็อยากจะเสือก แถมกูต้องมานั่งสแกนไวรัสให้มึงฟรีๆด้วย <laughs> เซ็งว่ะ ไปเอาไปส่ง
I am not
มันแฮกอย่างนี้นี่เองก็ถือว่า EP นี้ได้เรียนรู้ไป EP ที่แล้วได้เรียนรู้อะไรเยอะกว่านี้อีก ทั้งธุรกิจ ต่างๆนานาแล้วก็ ไบออดคอม ทำนู่นทำนี่แฮกนู่นแฮกนี่โอ้โห อันนี้กูใส่อะไรใช่ไหมอ่ะอันนี้ก็ซ่อมมึงก็ต้องพ่นควันใส่ก่อนฉีดยุงก่อน ไล่ยุงออกจากคอมมัน <laughs> ไล่ยุงมาจากไหน แล้วก็ ลงเกมให้มัน ถ้างั้นเครื่องนี้น่าจะเสร็จก่อนเครื่องที่ซ่อมอยู่ เพราะว่าเครื่องนี้มันนิดเดียวเดี๋ยวเรารัดคิวให้แม่งเลย หรือว่ามันอยู่ในคิวแรกอยู่แล้วก็ไม่รู้นะเพราะว่าคอมมันตั้งระเกะระกะมากอะ่ะ มันไม่ได้จัดเรียงแล้วอะ่ะ วางแม่งกับพื้นเนี่ยแหละเกะกะกูเอา ยกไปดิ วางไว้เลย เปิดคอมมา เสียบแฟลชไดรฟ์รอ มีคอมเอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คอมฉันเปิดไม่ติดมีแค่นั้นใช่ไหมโอเค แต่เดี๋ยวมันต้องมีอะไรให้กูเสือกแล้วของพวกมึงอะ นี่ไง พาร์ทอะไรนะเมื่อกี้เห็นแวบๆ Great Bean 73เป็นชื่อเกมซะด้วยอันนี้มันน่าจะติดเกมจัดๆเลย G R E เอ้ย G R E A T B E A N 73ถูกปะเนี่ยโอ้โหถูกเก่งที่หายเลยกู เอาอะไรมั่งนะ Frost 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 อ๋อ Frost Frost เดี๋ยวเป็นมาได้ไหม โอ้โหแฟลชไดรฟ์พัง เสียไม่ติด กูเบื่อว่ะที่แบบมันเป็นอย่างเงี้ย กูต้องเปิดคอมใหม่อีก อ้าวกูจะลุกมาทำไมอ่ะ เฮ้ยอยากจะซ่อมให้เสร็จๆไงคอมมันไม่มีอะไรล็อกก็แบบมันไม่มีอะไรน่าสนใจอ่ะถ้ามันมีอะไรล็อกสักหน่อยก็อยากจะเสือก มันไม่มีอะไรล็อกเราก็อยากจะซ่อมให้มันเสร็จ กลายเป็นคนขี้เสือกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยตั้งแต่แฮกเป็นอ่ะ <laughs> ตั้งแต่แฮกเป็นเนี่ยเอาใหญ่เลยไอ้หนุ่ม เฮ้ย แฟลชไดรฟ์กูเป็นอะไรเนี่ยพังหรือเปล่าวะ กูว่าน่าจะใช่แล้วล่ะ ไปซื้อก่อน เฮ้ยมีแต่เรื่องให้เสียตังค์ว่ะ เอามานี่ดิ จะซื้อแม่งให้หมดเลย ซื้อมาแบบหลายๆอันเลยได้ไหมเนี่ยขี้เกียจเดิน นี่มาทิ้งไหมเกะกะ เปิบเปิบ แฟลชไดรฟ์มันพังอ่ะจริงด้วยแฟลชไดรฟ์มันพังโถ เสียเวลามากบังหำ อันนี้เอามาต่อคิวเรื่องนี้เลย เตรียมซ่อม อุ้ยจาก part ที่แล้วนี่ผมบอกเลยว่าคอมแม่งตกค้างโคตรเยอะไม่ใช่ part ที่แล้วดิตอนที่ผมอัดคลิปไปแล้วลืมกดอัดอ่ะ อันนี้ต้องการ display card ด้วย เพราะว่า ผมมัวแต่ไปนั่งทะเลถลาย hack นู่น hack นี่แต่ก็ทำไม่สำเร็จนะเนี่ยเพิ่งมาทำสำเร็จเนี่ยแหละ ถือว่าดีหน่อย display card จัดตัวท็อปให้เลยหนุ่ม ไปเอาไปส่ง แค่ขอให้มันเปิดให้ติดก็พอ กับเล่นเกมได้ แค่นั้นแหละ โอ้ยไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยว่าเมื่อกี้แบบอุตส่าห์แฮกได้แล้วแบบโคตรดีใจเลย เสือกไปเจอแบบ โน้ตชีวิตประจำวันมันเพื่ออะไรวะ
Bude.
นี่เปิดมา ปั๊บเอาไปใส่ เครื่องไหนนะ เครื่องนี้ปะ ซ่อมเครื่องนี้ต่อ เฮ้ยเราไปเก็บตังค์ก่อนดิโอ้โหระดับเสียมาเก็บตังค์ก่อน เสียมาแล้วเสียมาแล้วโอ้ย 2,000โอ้ยโกดผิดตลอดเลยวะ เฮ้ยอุปกรณ์นี้มันทำอะไรได้บ้างวะเฮ้ยเปิดได้ปะกล่อง ไม่ได้เหรอ โอ้ยไม่มีอะไรเลย ไม่มีคนเข้าเลยห้องว่างหมดเลย อันนี้ไม่มี robot อยู่ไม่มี robot อยู่ เดี๋ยวรอมีตังค์มากกว่านี้ก่อนน้องเดี๋ยวพี่ไปซื้อมา เฮ้ยคนเข้าน้อยเฮ้ยลุงเข้าไปดิ ไม่ต้องมายืนดูเข้าไปเลย อีนี่เขาไม่ขายของได้สักอันเลยเหรอวะเขาเป็นอะไรหรือเปล่า รหัสอะไรน่ะ ไม่มีรหัสอีก บอกแค่ซ่อมคอมใช่ไหม กูจัดให้เลย ขี้เสือกด้วยกูน่ะ มึงเจอกูดิไอ้ดอกเงยเงยมันต้องมีอะไรแหละกูตื่นเต้นไว้ก่อน เอ้ากูถ่ายมาทำไมอะ <laughs> กูจะถ่ายมาทำไม มันไม่ยอมขายของให้กู รหัส อะไรวะเนี่ย แอนฟริเคต แป๊บหนึ่ง แอนฟริเคตจ้าบเรียบร้อยมันนี่ไงมันมีบอกแล้วมันมี เสื้อก่อนเลย โอ้ยน้องแฟลชไดรฟ์พี่มัน อะแฟลชไดรฟ์อะ ไหนมัน error ว่ะ ลองหยิบอันนี้มาใส่ดิได้ปะ ถ้ามีสองอันแล้ววางแบบ ถ้างั้นอันนี้มันมีสิทธิ์ที่จะไม่พังเลยเว้ย อันไหนนะ มันไม่พังจริงด้วย <laughs> นึกว่ามันพังไอเวนเอ้ย test.txt เรียบร้อยไงเฮ้ยเตรียมจดเตรียมจด เตรียมจดเลยเตรียมจดเลย N 1 G 2 E N 1 G 2 E เรียบร้อย มาดูดิ บอกว่า วิธีหลับนอนมี6ขั้นตอน ที่ทำให้หลับได้ดี คือ stick to a sleep โอ้ยมันจะไปต้องแบบ กูจะต้องมาเจออะไรแบบนี้วะทำไมกูไม่เจอของล้ำค่าบ้างวะ แบบว่ารหัสธนาคารอะไรก็ตามแต่ ไม่เจอเลย มาเจออะไรวะ นี่อะไรเนี่ยแท็บโอ้โหเหมือนแบบเล่นเกมอะ <laughs> ปุ่ม control เกมมันก็ยังอยากเก็บไว้ แค่นี้จริงๆเหรอวะ กูไม่เจออะไรเลยนะ โคตรแย่คุณผู้ชมแต่ละตัว โอ้ยส่งคอมให้แม่งก่อน กูอุตส่าห์ตื่นเต้นอู้ กูจะได้แฮกใครไหมเนี่ยวันเนี้ย มันเปลืองกุญแจเนี่ยตัวตั้ง20 บาทคือเปิดมันไม่จะเจอหาเหวอะไรเลย
If you have a problem.
มา คนต่อไป เครื่องนี้ใช่ไหม เปิดก็ต้องมีแฟลชไดรฟ์ไว้หลายๆอันแหละเผื่อแบบอันไหนเสียบไปแล้ว error ก็ต้อง เปลี่ยนอัน ทำความสะอาดให้มันก่อนไอ้หมอนี่ เฮ้ยทำไมวันนี้มันไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยวะ กูตื่นเต้นแค่ตอนแรกแค่นั้นกูแฮกได้กูโคตรดีใจเลยแฮกไปไม่เจออะไรแบบว่าเริ่มเศร้าแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยละสิ อย่างนี้ อ่ะเสร็จ คอมเครื่องนี้จะเอามาทำอะไรนะ มีออมบอกว่าซ่อมคอมให้ฉันหน่อยกูเห็นเลยโน้ตเนี่ย ซ่อมคอมให้ฉันหน่อย ฉันจะซ่อมให้แกเอง อันนี้ทำอะไรมั่ง overclock เหรอจัดไป เฮ้ยง่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ง่วงได้ไม่เกี่ยว ปั๊บ1869 overclock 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 18เร็ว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 เลย69เดี๋ยวจะหลับซะก่อน669นี่ไง เรียบร้อยถือว่า overclock ไปเสร็จหนึ่งอย่างกลับไปนอนก่อนเว้ย ทำไมกูไม่ กูก็รวยแล้วทำไมกูไม่ซื้อบ้านวะถามจริง ไปไปไปกลับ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  มีคอมมาซ่อมมาด้วย ขามาตอนเช้าเดี๋ยวแวะซื้อหุ่นยนต์ก่อนหนึ่งตัว แล้วก็เอาไป modify วันหนึ่งมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะเว้ยเงินจาก เอากูจ่าย มึงไม่กูสารีบมึงไม่รีบรับเงินกูวะ ต้องมาเสียวันละ50ไม่นอนร้านวะ ตื่นขึ้นมาแคะขี้ตาบิดขี้เกียจบิดไปบิดมา มานี่ ซื้อ ไปผู้สาว แม่งหลอนชิบหายดูดิตอนหัวโล้นๆ ห้องนี้เลยน้องเข้าไปนั่งเอ้ยบ้าจะเอาน้องไปนั่งแบบนี้ได้ไงแล้วลูกค้าก็หลอนตายดิต้องแต่งตัวหน่อย อุ้ยได้มา 3,300 เลยวะ นึกว่าจะได้แค่นั้น นี่ ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง ขอ entertain ลูกค้าด้วย ไปละทำงานต่อมีเงินเท่าไหร่เนี่ย มีเรียกเก็บบิลแล้ววะไม่มีเลยเหรอ โหเปิดร้านคอมทั้งวันแม่งเพิ่งซ่อมคอมไป4เครื่องดู อีนี่เขาไม่ขายให้กูจริงๆเหรอวะมึงจะไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม เฮ้ยเศร้าอ่ะ มา ต่อ อันนี้ overclock ไปแล้วแล้วก็เอา ไอ้นี่โปรแกรมสแกนไวรัสแล้วก็ อัปเดต driver แล้วก็ระบบปฏิบัติการ ผมว่ามา EP นี้นี่คือผมมาแบบ ไหนๆมันก็ลืมอัดไปแล้วรอบที่แล้วมันความสนุกมันไปอยู่ใน EP นั้นหมดแล้วแต่ว่าผมก็กล่าวไว้นี่ไง EP นี้กะจะมีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยแฮกเจออะไรแบบเฟี้ยวๆอ่ะ ไม่มีแล้วหรอ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคอมมึง ไม่มีอะไรให้กูเอาเลยเฮ้ย ได้ไหมมีไหม ไม่มี crack game list หรือว่าเราต้องเข้าไปแคกก่อนมะ เพราะมันต้องพิมพ์ไอ้นั่นด้วยปะเมื่อกี้ เหมือนเมื่อกี้มันต้องพิมพ์ว่า ใช่ไหม นี่ไง crack ไฟล์แล้วก็เว้นวรรค ใส่รหัส แคกไฟล์ก่อนแล้วก็ใส่รหัส ปึ๊บ นี่หรอ crack C R A C K crack F I L E crack file แล้วก็รหัสสักเอาเกม ทอสแล้วกันทอส98807875 98807875ไป แล้วไงต่อวะ เนี่ยกูก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย กดแบ็กกลับไป กดไปที่ Deep ช่างแม่งเหอะไอ้เวนเลย มันไม่ขึ้นให้กูล่ะ เฮ้ยคอมไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยคอมหาย มาเรียบร้อยแล้วทุกอย่าง ชัดดาว ส่งคืน เพราะว่ามีคอมตกค้างไว้เยอะเลยคุณผู้ชม โอ้โห หงุดหงิดจุกจิก ซ่อมก่อนซ่อมก่อน เอ้าลืมแพ็คอู้ ไม่แพ็คให้เขาเรา ถูกมากเลยนะ200 กว่าบาท จัดไป
If you have a problem, talk to my boss.
แล้วก็ มันพอขายได้สักหน่อยว่าไอ้น้องทำไมมันขายถูกวะกูตั้งไว้ที่1,000 กว่าบาท 1,900ทำไมมันขายกู1,700ฮะอีนี่มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย มันไม่ทำตามคำสั่งกูวะ ปึ๊บ นี่ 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 เครื่องนี้มา ตั้ง เครื่องนี้ทำอะไร หยิบเพการ์ดทำความสะอาด เหมือนจะยังไม่ได้ทำความสะอาดให้มันเนาะ ทำไหมวะ พ่นยุงก่อน พ่นไปแล้ว เปิดเลยน้อง ว่าเครื่องนี้มันต้องมีอะไรแหละ จะปล่อยไปไม่ได้นะเว้ย สแกนไวรัสใช่ไหมแล้วก็ระบบปฏิบัติการใช่ไหม โอเค กูต้องได้เสือกกูต้องได้เสือก โง่ไม่มีอะไรให้เสือกเลยครับคุณผู้ชม โปรแกรมสแกนไวรัสก่อนเลยก็ได้ แล้วก็ระบบปฏิบัติการ โอ้โห ไม่มีอย่างเลยว่ะ GO 9 S F S F D บักฮา 5 L E 2 A 5 6 Y เอ้า นั่น ผิดอะไร A 5 6 Y 5 L E 2โอ้ยควายเอ้ยมัน9มึงจะมา6ได้ไง <laughs> กูมองอะไรของกูวะ เรียบร้อยเรียบร้อยแค่นี้ ปั๊บระบบปฏิบัติการแค่นี้ ชัดดาว เอาไปได้กูออกมาด้วย อย่ามาตลก แค่นี้คอมแค่นี้มันไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย อันนี้แพงหน่อยเพราะว่า จัดการ์ดจอตัวท็อปให้มันไป อ่ะมาส่ง
I am
คุณผู้ชม part นี้มันก็คงจะมีประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวไอ้พวกคอมเครื่องอื่นเดี๋ยวผมไปซ่อมมานอกรอบผมมาแฮกไปไม่เจอหาอะไรเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับเดี๋ยวมาดูกัน part หน้าว่ามันจะมีคอนเทนต์อะไรให้เราทำต่อไปเจอกันครับบ๊ายบาย